ผมกำลังพูดถึงระบบนอมินี จีนเทาต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถทำเองได้หรอกครับ ไปเช็คได้เลยครับ สวมสัญชาตินี่คือประการแรกเลย
ผ่านนายเฟย นายเฟยนี่คือเป็นรอง นายเฟยเข้าออกไทยได้เจ้าเหวยเข้าไทยไม่ได้มันชื่อเต็มไม่ชื่ออะไรไม่รู้มันชื่อเฟยแต่อายุเจ็ดสิบ อายุมากแล้วแล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัว นะอยู่เมืองไทยได้ไปลาวได้ไปนู่นไปนี่ได้ไอ้เจ้าเหวยไม่มาไอ้นี่ส่งไอ้นี่มาไอ้นี่ก็ระดับหมื่นล้านเหมือนกัน นะครับอ่าอ่ามีรูปถ่ายอยู่นะแต่ว่าผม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 ไม่รู้ว่า อ่าจะใช้เพราะไอ้นี่เป็นคนเก็บตัวมากนะครับดังนั้นถ้าถามก็คือผ่านเฟย ผ่านไอ้เฟยไอ้เฟยก็เงินเอาเข้ามานะผมถามว่าถ้าตำรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ยโป๊ะเชะ
และการที่มาเมืองไทยจะไปติดต่อใคร ถ้าไม่ติดต่อนายดอเด็ก ไม่ติดต่อนายตอหอ ไม่ติดต่อนายโทนี่ คนต่างๆเหล่านี้คือคนที่อยู่เมืองไทยมานาน พูดใจได้ สวมสัญชาติไทย มี connection อย่างที่ บี เอฟ เนี่ยที่ท่านรองต่อศักดิ์และรองโจ๊กไปถามว่ามีใบอนุญาตใบอนุญาตอะไร ต้องพูดให้ชัดใบอนุญาตร้านอาหารอ่ะ แล้วเข้าไปได้ไงแต่ทีนี้ตำรวจไทยอ่ะไม่ค่อยได้เที่ยว ฮาโลวีนเนี่ยไปกันศุกร์เสาร์ไม่ได้ไปวันจันทร์ ถ้าไปวันศุกร์เสาร์ล่ะ เพียบ ยาเพียบ baby face ผมเคยพูดไปแล้วแต่ท่านอาจจะฟังไม่ชัด มันมีอีกอันหนึ่งจะเปิด super super face ทุนต่างๆเหล่านี้ไทยสู้ไม่ได้หรอกครับก็เช่นเดียวกับทุนอื่นๆทุนต่างๆเหล่านี้มาห้าร้อยล้านมาแปดร้อยล้านแล้วถามว่าต้องการเกราะป้องกันไหมแน่นอนเกราะป้องกันคือใคร นายกสั่งการแสดงว่า นายกน่าจะรู้นะอันตรายอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเตือน ตำรวจที่ไปรับเงินรับทองพวกนี้ คือพวกนี้เนี่ยปากมากปากมากครับเหมือนไอ้ที่จับที่พัทยาเอ้ยจ่ายแล้วนี่เอ้ยเคลียร์แล้วนี่เคลียร์คนนั้นเคลียร์คนนี้จ่ายไปแล้วทำไมมา อย่างนี้ไม่ใช่นิสัยคนไทยหรือเปล่าดังนั้นการรับเงินพวกจีนต่างๆเหล่านี้แล้วมันมาทวงบุญคุณมาพูดเอาใหญ่มันเป็นอันตรายย้อนกลับมาหาผู้ที่รับเงิน
การนำมาฟอกเงินเมืองนอกเขาเรียก dirty money มาฟอกในเมืองไทยฟอกฟอกฟอกกลายเป็นเงินขาวเงินขาวได้ไงอ้าวมีรถโรลส์รอยซ์คันละห้าสิบล้านมีบ้านราคาร้อยล้านและถ้ามีโรงงานราคาห้าร้อยล้าน
คือเอาไปซื้อทรัพย์สิน
อ่า ถูกไหมแล้วถ้ามาลงทุนเป็นพันล้านโดยเงินยาเสพติดเนี่ยผมถามว่าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันเป็นเฟกมันไม่ใช่เศรษฐกิจจริงไม่ใช่ real sector มันมาจากเงินที่ไม่ถูกต้อง เราทำงานถูกต้องเราไปแข่งกับมันไม่ได้หรอกทุกวันเราจะไปแข่งกับมันยังไงมันเงินไม่ถูกมันเงินมหาศาล ดังนั้น ดังนั้นเจ้าเหวยเนี่ยคือตัวศูนย์กลางถ้าผมเปรียบเทียบกับบริษัทปัจจุบันนี้คือมันเป็นบริษัทแม่เลย บริษัทใหญ่เลยซึ่งมีเครือข่ายเยอะแยะการที่ไอ้ห้ากลุ่มเนี่ยผมเรียกมันแค่ระดับผู้จัดการแผนก มันแค่ผู้จัดการแผนกซึ่งอย่าคุณจะไปสงสัยนะว่าเอ๊ะมีห้าคนนี้เองเหรอมีอีกแต่เพียงแต่ว่าผมแจงไม่หมดชูวิทย์มันไม่ใช่เพิ่งพูดมันพูดมานานแล้วไอ้พวกนี้มันก็ไม่ใช่เพิ่งทำมันทำมานานแล้วมันทำตั้งแต่โควิดปิดสองปีก่อนนะไม่มีอะไรทำเอาเงินมามาฟอกเงินกันซื้อทรัพย์สินนะทำถึงขนาดนี้นะผมนึกออกอยู่แล้วว่าเอ๊ะมันจะเป็นเรื่อง ต้องการ จำกัด กำจัดใครหรือเปล่าหรือต้องการจัดการเรื่องการเมืองใครใกล้เลือกตั้ง ตัดทุนทุนรอนของใครหรือต้องการจัดการกับใครใครที่เป็นเจ้าพ่อใครที่อยู่เบื้องหลังใครที่เป็นตัว connection คือผมไม่รู้เราจะไปมองภาพ นี้ผมมองภาพว่าเป็นสิ่งที่ผมยินดีเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ชั้นผู้ใหญ่มาจัดการแล้วก็ได้ผลงาน